สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราค่ะนะคะในช่วงวันนี้ในวันที่ สามสิบ ตุลาคมกับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงกลางวันนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นนะคะ อย่างกรอบจำกัดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ราคาทองคำก็ยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดนะคะ ในรอบ หนึ่ง เดือนนะคะ ในขณะที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นกดดันตลาดทองคำค่ะ เนื่องจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะล่าช้ารวมถึงความกังวลของการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ในยุโรปค่ะ และการเปิดเผยตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐนะคะ ที่สูงที่สุดและดีที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ ซึ่งในขณะที่การเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาอย่างแข็งแกร่งในครั้งนี้นะคะ อาจเป็นปัจจัยเอื้อประโยชน์ต่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการครองทำเนียบขาวอีกสมัยค่ะ แม้ว่าผลสำรวจทุกสำนักนะคะ จะบ่งชี้ว่านายโจไบเดนนะคะ จะสามารถชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในครั้งนี้ก็ตามค่ะ สำหรับคืนนี้นะคะ สหรัฐมีการเปิดเผยดัชนีราคา พี ซี อี พื้นฐานนะคะ เดือนกันยายนค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดัชนี พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกเดือนตุลาคมค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่าปรับตัวลดลงนะคะ ลงสู่ระดับ ห้าสิบแปดจุดสอง ค่ะ และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนตุลาคม โดยมหาลัยมิชิแกนค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่าปรับจะออกมาที่ แปดสิบเอ็ดจุดสอง ค่ะ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำค่ะ คาดว่าปรับตัวลงซึ่งราคาทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ และมีแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ส่วนค่าเงินบาทค่ะ มีแนวโน้มที่แข็งค่าค่ะ ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมที่ ไลน์ เฟซบุ๊ก ตามท้ายรายการค่ะ พบกันใหม่ค่ะในวันจันทร์หน้า สวัสดีค่ะ